โมโคเซ่ poly hydroxy acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ เอ เอช เอ อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอ่ะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคือง รับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโคเซ่ ดอท คอม
ก็ ต้องมีต้องมีความใหม่ครับ เพราะว่าเราต้องถือว่าหนัง หนังเกี่ยวกับแอคชั่นมวยไทยเราเนี่ย มันมาถึงวันนี้สำหรับคนไทยด้วยกันจะรู้สึกว่ามันไม่ใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นความใหม่ต้องไปอยู่ในส่วนอื่น ๆ ที่เราจะต้องคิดใส่เข้าไปในหนังครับ แต่ว่าเนื้อหาเนื้อหาเราเรามีความต่อเนื่องจากภาคแรก แต่ว่าอ่าสิ่งที่เราจะต้องใส่คือ ฉากโดยเฉพาะฉากแอคชั่นเนี่ยฮะจะต้องดีไซน์อะไรใหม่ๆ คือส่วนตัวผมเป็นคน ชอบอะไรใหม่ๆ ผมเป็นคนที่เบื่ออะไรง่ายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไอ้หนังเรื่องนี้ต้มยำกุ้งภาคสองเนี่ย มั่นใจว่าสิ่งใหม่ๆอยู่ในหนังนี้
ครับความเข้มข้นของในส่วนของสามมิตินี่มันเข้มข้นขนาดไหนครับเพราะเป็นเหมือนเป็นเรื่องแรกของไทย
เพียบครับ ก็ ใจผมนะฮะอยากจะเล่นกับมันแบบเต็มที่สนุกมากเพราะผมผมเหมือนเด็ก เด็กที่ได้ได้ของเล่นนะฮะเพราะว่าส่วนตัวชอบสามมิติ ชอบดูหนังสามมิติสนใจมาตั้งแต่เด็ก แล้วพอมาทำหนังเรื่องนี้ ใจผมอยากจะใส่มันเต็มที่เลยแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าเราต้องเผื่อให้เผื่อเผื่อเผื่อเป็นรูป ทู ดี ด้วย แล้วก็เผื่อสำหรับคนที่มีปัญหาในการดูสามมิติด้วย ก็เลยเล่นแบบประนีประนอม แต่ฉากที่ทำให้คนจะต้อง ตกใจกับมันเนี่ยก็มีพอสมควรครับ
กระแสวิพากษ์วิจารณ์จากเรื่องบทภาพยนตร์จากภาคแรกเราพัฒนาสู่ภาคสองไงครับ
ก็ เรามีการใช้เวลาในการเขียนบทนานฮะก่อนเราจะถ่ายทำแล้วก็ได้คุณเอกสิทธิ์มาช่วยในการทำบท แล้วก็ได้คุณแกงไก่ฮะเรียนเรียนจบ เขาเรียนจบภาพยนตร์มาจาก ซิดนีย์ฮะแล้วก็ มาทำมาทำหน้าที่เป็น script doctor
อืม
ครับ
ครับเข้มเข้มกว่าเดิมไหมครับ
เรื่องบทนี้เรามั่นใจว่าเข้มเข้มกว่าเดิมมากครับ แล้วก็ ตัวละครทุกตัวมีมีที่มาที่ไปที่ ที่สมเหตุสมผล แล้วก็มีมิติของตัวละครทุกตัวครับ
อ่าพี่หม่ำอยู่มาตั้งแต่ภาคแรกมองมองพัฒนามาถึงภาคสองเป็นไงครับพี่
ก็ผมว่า เออรู้รู้สึกว่าเรื่องมันจะเข้มข้นมากเอาอย่าดันครับ เออเข้มข้นมากกว่าเดิมครับ รู้สึกว่าผมผมไปภาคซ่อมมาผมดูแทบจะครึ่งเรื่องประมาณครึ่งเรื่องเกือบเกือบจบเหมือนกันใช่ รู้สึกว่าเรื่องมันน่าติดตามมากกว่าภาคภาคแรกมาก
หญิงมาเติมในภาคนี้เป็นยังไงบ้างที่
ก็เข้มข้นขึ้นนะคะ ในเนื้อเรื่องก็เท่าที่เท่าที่ได้ดูมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเล็กน้อยแล้วก็รู้สึกว่าสนุกนะคะ แล้วก็ตัวเองก็เป็นการมาเล่นแอคชั่นครั้งแรกก็สนุกมากแล้วก็ขอฝากไปด้วยแล้วกันค่ะ
ครับอาจ้าในฐานะเป็นนักบู๊อยู่แล้วพอมาเป็นสามมิติเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็มันบางทีอะในการถ่ายทำมันอาจจะมีปัญหาบ้างอย่างเช่นแบบว่าเทคนิคทางกล้องเพราะว่ากล้องมันมีน้ำหนักเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าด้วยด้วยคิวแอคชั่นจ้าว่า ยังไงก็การันตีทีมเดิมก็คงจะมันเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ
ครับที่พันนาเติมความยากของความ
ต่อสู้มีอะไรแปลกใหม่ไหมคะ
เปลี่ยนแปลงไงนะ
ครับก็ ของจานี่คือเป็นมวยไทยแต่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไป อาจจะเป็น เช่นใช้ มวยจตุรังคบาทรักษาเท้าช้างเข้ามา ส่วนคู่ต่อสู้ก็หลายคนเพียงแต่ว่าจุดจุดใจอยู่ที่คุณหมอฤทธิ์ซึ่งเขาเก่งจริงนะฮะ แล้วก็ฉากที่ เกี่ยวกับเอาองค์ประกอบของฉากที่ดีไซน์ว่าฉากไหนน่าจะเหมาะสม ผมก็แคทผมก็คัดมาน่าจะเป็นฉากอย่างนี้อย่างนี้และฉากไม่ซ้ำหนังเรื่องเดิม ไม่ใช่แต่ต้มยำกุ้งเรื่องอื่นด้วยแล้วคุณปรัชญาก็ว่า มาออกแบบเพื่อให้มันเหมาะกับ สามดี นะครับมันก็เลยลงตัวกันแต่ละฉากจะ เอฟเฟกต์จะแตกต่างกัน อาจจะมี ซี จี มาแต่ก็ต้องอุ้มความเป็น real action นะครับ
ต้องถามทางฝ่ายทางฝ่าย พี อาร์ เป็นคนติดต่อ
ได้มีการพูดคุยอะไรกันไหมคะพี่ปัด
เสียงอยู่ในท่อ
โดยโดยโดยส่วนตัวผมจะไม่ค่อยได้คุยคือนอกงานเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้คุยเล่นอยู่แล้วกับเขาครับ
อย่างวันนี้อย่างวันค่ะ
มองว่าเขาเป็นการสื่อสารอะไรยังไงไหมครับที่การปฏิเสธการมาร่วมงาน
ก็คงเป็นคงคงต่อเนื่องจากปัญหาที่เจอกันนะเรื่องของสัญญาที่ ที่ที่มองคนละมุมกันครับ
มันจะมีปัญหา
พี่ปัดทราบเรื่องปัญหานี้ไหมคะ
ผมไม่แน่ใจแต่แต่ก็ไม่อยากให้เป็นปัญหา
มันจะมีปัญหาปัญหาในเชิงโปรโมทไหมฮะ
ปัญหา มีปัญหาที่
มีปัญหาในเชิงการโปรโมทไหมคะ
ก็ ผมนึกไม่ออกเหมือนกันว่ามันจะส่งผลทาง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 บวกหรือลบยังไง บางคนอาจจะมองว่ามองว่า เออยิ่งเป็นปัญหายิ่งทำให้สนใจแต่บางคนอาจจะมองว่าโอ้ปัญหาเยอะๆนี่ฉันก็ไม่สนใจก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นยังไงฮะก็หวังหวังแต่ว่าตัวหนังเนี่ยจะ เป็นตัวบอกว่า มันจะมีแรงดึงดูดให้คนมาดูได้มากน้อยแค่ไหน
อย่างวันนี้พี่จาทราบไหมคะว่ามี
รับปากไม่ได้ใช่ไหมคะว่าจะได้เจอพี่จาหรือเปล่าในวันรอบสื่อรับปากได้ไหมคะหรือว่า
ผมรับปากไม่ได้ฮะ
ไม่ได้มีการติดต่อกันเลยเหรอคะ
ร่วมโปรโมทหนัง
ในสัญญามีไหมคะว่าต้องร่วมโปรโมทหนังอะไรเงี้ย
มีครับปกติจะมีครับ
อย่างนี้ถือว่าผิดสัญญาไหมคะ
ไม่ ไม่ทราบครับ
ให้เป็นผู้ใหญ่จัดการ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ถูกต้องเลยครับน่าจะสรุปกันตั้งแต่ที่แรกแล้วครับ
พี่พี่พันนาในฐานะครูคนแรกครับที่ตามกัน
ได้มีการคุยอะไรกับพี่จา
ได้นะฮะ
ก็ช่วงหลังนี่ติดต่อไม่ได้ครับช่วงหลังติดต่อไม่ได้ แต่ก่อนนู้นก็เออตอนถ่ายทำก็โอเคก็คุยกันเรื่องแอคชั่นเรื่องอะไรตลอด
สื่อสารอะไรกับลูกศิษย์คนนี้ดีครับ
อ่า ถ้าเจอก็บอกว่า มันมีความจริงอยู่ เอาเอาความจริง ที่สุดออกมาก็แล้วกัน
อยากจะให้พี่จาออกมาเร็วๆไหมคะพี่
ก็บอกว่าตามหาช้างอยู่นี่
ตอนนี้เรียกว่าอยู่ต่างประเทศอย่างนั้นได้หรือเปล่าคะ
เขาถามได้ยินไหมพี่
ไม่ ไม่ไม่ไม่ทราบไม่ทราบครับตอนนี้ไม่ทราบเลยครับผมไม่อย่างที่ว่าคือติดต่อไม่ได้ครับ
อืม
พี่ปรัชญาจะมีดำเนินคดีไหมครับพี่ ในส่วนของคนสัญญาหนังเรื่องนี้ค่ะ
ก็ต้อง คงต้องคุยกันอีกทีครับคุยกันอีกทีแต่จริงๆแล้วเราเจตนาเนี่ย ตอนวันที่เราทราบข่าวว่าเขาได้เล่นหนังเรื่องเรื่องฟาสเจ็ดเนี่ยเราดีใจกันมากเราก็ ตกลงกันว่า ถึงถึงแม้แต่เราจะไม่รู้มาก่อนเพราะจริงๆเราเราถือว่าอยู่ในฐานะคู่สัญญาด้วยกันสี่คนถึงแม้แต่เราจะไม่รู้เรื่องเรื่องงานนี้มาก่อนแต่เราก็ยินดีแล้วก็มีการแถลงข่าวว่ายินดีเข้าไปเล่นทุกวันนี้ก็ยังยินดีเข้าไปเล่นครับเพียงแต่ว่าอยากให้ ว่าว่าตามชัดเจนตามข้อตกลงตามข้อสัญญาแต่ว่าตอนนี้มันก็ช่วยไม่ได้ที่เขามองมองสัญญาไปอีกอีกอีกแบบหนึ่ง เขาก็ไม่มีไม่มีใครถูกไม่มีไม่มีใครผิดอยู่ที่ใครการมองแต่สุดท้ายก็ต้องมีมีข้อมีข้อยุติว่าจะต้องยุติลงตรงไหนครับ
มีผลกับต่างประเทศไหมคะพี่เพราะว่าถ้าเวลาเราไปโปรโมทหนังฉายที่ต่างประเทศอื่นนะ
ผมว่าผมว่าในสำหรับธุรกิจภาพยนตร์นะฮะหนังสำคัญกว่า ครับหนังสำคัญกว่าคือถ้าเกิดว่าได้ได้เข้าไปแต่ไม่ได้หนังฉาย <laughs> ยากกว่าแต่ได้หนังได้ฉายแต่ แต่ไม่มีไปโปรโมทผมว่าคงไม่เป็นไร
อนาคตสมมติไม่มีจาอยู่ในมือเป็นปัญหากับพี่ไหมครับ
ข้างหน้าไม่ต่ำ
ไม่ไม่เป็นอะไรนะครับเพราะว่า เพราะเราก็ทำงานเป็นเรื่องๆว่ากันเป็นเรื่องๆ
โอเคค่ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PRvariety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว